ใดข้างไหนข้างของเขาเองไหม
อืม
อย่างเงี้ย นะ เริ่มใหม่เนี่ยไม่ไม่มีตัวเดียวคะ อ๋อเหรอ ทำไมนะมีฐานแค่เดียวคะ หมายว่า
ไม่ไม่อีกตัวหนึ่งทานหมด
อ๋อ แบงค์ไปช่วยหน่อยลูกไปไปบอกทีมงานบอกว่าขอทาน ฮะ
มาเลย
เราทุกคนก็คงรู้
บางคนจบคู่ก็ได้ แล้วก็พลิกแล้วก็เก็บ
วัน กัน แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องคนนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอ ยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มานานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกบอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังจะทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
คุยด้วยคุยด้วยยังไง มาเลยค่ะสองคนชื่ออะไรตองมา
กูยังไม่มีเวลาทำอะไรเลยตั้งแต่วันนั้น
อืม
เดี๋ยวผม
เนี่ยก็ช่วยอ่ะตองมาถังมาทั้งสองคู่เลยค่ะ
ตอง
เอาเงินจบตองมาเร็วตองเร็วอันจบ ตองจบตองจบ
ตองจบ
ตองจบอ่าจบข้างล่างเนี้ยตรงกลางแล้วตองก็เดินลงขวามือ
อ่า
นึกออกไหม
ฝั่งฝั่งตัวเองลงฝั่งตัวเอง
คือ สิ่งที่พยายามจะทำนั่นคือว่าถังสิ่งที่เราทำคือทำให้สองโชว์มันต่อเนื่องกันไม่ไม่ดูตะขุกตะขัก
ไม่ให้คนดูรู้สึกต้องเริ่มใหม่
นะคะ พอพอพอตองลงมาข้างล่างไหลลงไปปุ๊บขาไม้มาตั้ง แล้วก็เข้าถังซึ่งถังกับขาไม้อะมาพร้อมกัน
ครับ
เลย กวนอะถ้าเข้ามาก่อนกวนตองต้องนั่นแหละถังหยิบขาไม้มาวางได้ถูกไหม
อืมอืม ได้ครับ
คุณคิดว่าดีกว่าแล้วก็นิ่ง
ได้
มันมี dead air สักนิดเดียวพอ
ตึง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 มีเวลาเต็มตัวป่ะ
โอเค
intro ก็ได้อยู่
มีครับ
ได้เดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ยวเราซ้อม
อืม
เขายังร้องไม่จบถังก็มามันต้องมาเสียบเลยครับ
ไม่ไม่ต้องต้องต้องให้จบหลังนั้นนิดนึงถังเข้าจากด้านด้านด้าน
หลังจากนั้น
เอ ที่เป็นซอกตรงหน้าจอตองรู้สึกไงวันนี้เมื่อกี้
รู้สึกดีกว่าเมื่อวาน
ลืมเมื่อวานแล้วแล้วถังอะ
ก็โอเคครับ
โอเค ตอนนี้ตองต้องเพิ่มความเป็นเจ้าเวทีเวทีนี้ของตอง นะไม่ไม่คอมเมนต์เรื่องอื่นขอคอมเมนต์เรื่อง เรื่องความแบบ เขาเรียกว่าความเป็น artist
พลังของศิลปิน
ความเออศิลปินอะมันไม่มีมันรู้สึกว่าคอนเสิร์ตคืนนี้เป็น คอนเสิร์ตเราเว้ย เนี่ยตอนนี้มันไม่มีเวทีทั้งหมดเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อตองอะตองต้องรู้สึกเป็นเจ้าของ
บางวีคที่ตองร้องคู่กับคนอื่นอ่ะมันยังดูมีกว่าแต่อันนี้มันเป็นเวทีที่ของตองคนเดียว
ดีกว่า เออ
มันต้องได้ใช้ได้เยอะของ
เออเออ
อันนั้น
เดี๋ยวคิดซะว่าเวทีเนี่ยเขาสร้างไม้ตองอันนี้นะแล้วก็ มันยังมีร่องรอยของความกังวลอยู่เพราะเราเป็นคนเก็บไม่ไม่สนิท
อืม อืม
นั้นก็ ไม่ต้องไปแก้การเก็บให้สนิทก็คือไม่ต้องไม่ต้องกังวลอ่ะง่ายกว่าของถังคงว่าการทำซ้ำมันจะเป็นปัญหาของถังเพราะเราเป็นคนจริงใจนั้นการทำซ้ำบางทีเราจะรู้สึก
ครับ
รู้สึกเดาได้ล่วงหน้าและทำให้ไม่รู้สึกจริง
ครับ
มันรู้สึกไปล่วงหน้างั้นต้อง ต้องหลอกหลอกความรู้สึกด้วยอ่ะแล้วก็รู้สึกกับกับมันไปจริงๆแล้วก็ มั่นใจแต่ไม่ control ไม่ใช่บอสบอกมันดูมั่นใจแต่ว่าบางอย่างมันเริ่มไม่ control เออเออ
ครับ
ก็คือคุมมาดแล้วก็ไม่ต้องทำสายตาเช็คคุณดูว่าคุณดูรู้สึกยังไง
อืม
ไม่ต้องเช็ค
ปล่อยตัวปล่อยใจ
ปล่อย ถ้าจบประเทศแล้วดีแล้วแต่จบเสร็จ เออโอเค
วันจริงอาจจะไม่จบอย่างนี้ก็ได้
มันจริงใช่ครับมันมันชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมันครับ
เออ แต่ครูชอบชอบการใช้ stage ของหนูนะ
การใช้สติอ่า
ครับ
หนูกล้ามีพลังไปเลยเพราะว่าเราเป็นเราเป็นฝันและฝ่ายหรือฝากรักเนี่ย
ดีแล้ว
ตอนแรกไฟครับ
ฝ่ายและฝ่าย
ฝันและฝ่ายเรากล้าไปยืนตรงนั้นแสดงว่าเราก็ต้อง เอ้ยอะไรอ่ะ
มันไปหมดนะ
ฮะ
ก็ดีแล้ว
เดินไปหมดแล้ว
เออก็คือดีแล้วคือ
ดีแล้ว
ครับ
มันมันเหมือนว่าเรา self อยู่แล้วนั่นก็เดินไปเลยแล้วก็แบบ ก็หมดนี่คือเวทีของหนูอะคุณดูด้านนี้ ซ้ายสุดนะคะขวาสุดของหนูเนี่ยคนสุดท้ายเขายังรับพลังหนูได้อันนั้นเป็นเรื่องที่ตองต้องรับไปพิจารณาเจ้าของเวทีคือเรา
ครับ
ไป
ครับ
เอาอีกทีได้ไหมคะรู้สึกว่ายังยังได้เพลงนี้ของใครอ่ะ Big Ass ป่ะ
บอสครับ บอสบิ๊กแอส
อะไร
หมายถึง
เออเก่งนะเดี๋ยวนี้เอามาตองมา
คุณมา
โอ้ยแค่นี้เองตองพระครมัย
เราทุกคนก็คงรู้วัน เกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย
ดูบวกไปเลย หมายถึงว่า
ก่อนทุกอย่างของฉัน
จากคิดบวกดูบวกกว่าเยอะเลย
จะ สายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้ทุกวัน เรื่องมันรอไเท้าไม่ค่อย
มันก็เท่ของมันนะ
จะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน
เอ๊
ไม่เคยแต่งให้ใครเก็บไว้
ฟุกอะ
นานๆขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้
หนูไปเจาะก็ได้เพราะว่าหนูไม่ได้พักที่นี่อยู่แล้ว
บอก บอกให้เธอรู้สักท
ไปเจาะเลยก็ได้เสร็จแล้ว
ี ยินดีที่เธอรักไปภูมิใจที่เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังจะทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที
เอ๊กับฟุกเอ๊
ชีวิตฉัน
เอ๊ก้อนไม่ผูหลายก้อน
จึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
ได้ได้ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ มีเพิ่มนิดหน่อยโอ้ย
อะอะไรทำให้ <laughs> ไม่อยากถามว่าอะไรทำให้แบบ
โอ้ย
เปลี่ยนไปเลยอ่า
มาปึ้งเลย
อ่าอ่าอ่า
เอ อ
อ่า
อ้าวแค่นั้นเองอ่ะได้ยินไหม อะไรที่ไม่ใช่เรามันไม่มีทางเรา handle ไม่ได้ แล้วก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรา นึกออกปะ เปลี่ยนเลยถังซวยเลย โอ้โห ถังเครียดเลยโอ้ยยังไงว่ากูว่ากู
แต่แอด ad-lib ท้ายพี่ว่าต้องลองปรึกษาครูบอยว่า
กูบวก
ตอนแรกไม่ครับตอนเช้ามัน
ฮะ
อ่านึกออกนึกออก
ผมไม่อยาก
ใคร
อ่าอ่ายังไม่ได้ยัง
มันเสียทีผมก็ต้องเก็บไว้
เพราะว่ามันดีเราหมดเหลือตอนท้ายที่
เพราะก่อนมันจะ ปึ๊ดเลย
เออ
เรา อืม
เมื่อกี้ท่านท่านเห็นดูตองว่า ได้ได้ได้ดูตองไหมได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงตองเมื่อกี้ โอ้โหเปลี่ยนมหัศจรรย์มากไม่ก็จะบอกว่าอ่าเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของ
อืม
ของใครที่กำลังกังวลอยู่โดยเฉพาะปุ๊กเนี่ยกำลังจะกังวลอยู่แล้วเลือกอะไรไม่เลือกอะไร เพราะตรงต้นเนี่ยไม่ยากมันเป็นเทคนิคแค่นั้นเองมันเป็นเทคนิคกับความเชื่อแต่หนูเนี่ยมันมวลข้างในมันมันไม่ใช่ ขวาหรือซ้ายอ่ะมันปนกันอยู่มันมีหัวหางกลางอะไรปนกันมาอยู่เนี่ย ตองตองกลับมาด้านนี้ครูอยากเห็นนะ เข้าใจว่าเราเราเราหาไม่เจอว่าตองคืออะไร ใช่ไหมคะมันไม่มีพลังออกมาคำว่าเจ้าแห่งเวทีนั่นนะคือความเป็นเจ้าของ
ตัวเองหาตัวเองเจอ
เจ้าของตัวเองหาตัวเองเจอ ใช่ปะอุ้ยตายพี่บอกตายแล้วถังแย่เลยถัง ถังใช่ไหมเอาแล้วนี่
เมื่อเช้ายังสบายใจอยู่เลย
ยังสบายใจอยู่เลยเห็นปะเราเริ่มมีการบ้านกันแล้วทุกคนอันนี้จะสนุกมากถัง
อืม
ครับนี่แหละครับสนุกครับ
นี่แหละสนุกแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าแต่เมื่อกี้ถังก็ยังยังยังมี character ถังอยู่เฮ้ยไอ้ถังมันเท่เว้ย
อืม
นึกออกปะคือเมื่อไหร่ที่หนูเชื่อ the way ที่หนูเป็น the way ที่หนูเป็นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือ ยวงอะ
ครับ
ถูกปะก็คือสไตล์ของหนูก็คือ character อะ แล้วต้องเชื่อเนี่ยอันเนี้ยพี่บอกว่าตองดีมากเมื่อกี้ไม่ทันเห็นใช่ไหมอยากให้พี่อยากให้เพื่อนได้ดูความปลดปล่อยการปลดปล่อยเนี่ยมันมีพลังมากเมื่อกี้แบบอุ้ยตายแล้วตอง ตอง big ass เลยอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว
เอฟ
วันก่อนเป็นตองมักละไมกันอยู่ดีๆเลย เข้าใจว่าพี่อู๋ต้องการเห็นพลังอย่างนี้ต้องการเห็นความสดใสการปลดปล่อยการเป็น artist อะ artist มันไม่มีใครแบก
ความสุขนั่นแหละที่ครูอูบอกตั้งแต่แรก
จริง อืมจริงจริงจริง
ปลดปล่อยไร้ความกังวล
ถังเอ่อโดยเทคนิคอย่าอย่ามองพื้น เราจะมีบุคลิกภาพที่ชอบมองพื้นอยู่แล้วแต่ครูจะชอบเทคนิคชอบชอบ character ถังตอนใหม่และถังแบบ โอ้โหมันมีอ่ะเวลามันมีคือเวลามันรู้สึกว่าตัวเองเดินแล้วเท่ก็จะเป็นครูชอบตองคือการแบบ come on แบบ คือผู้ชมของเรา
ยกพวกตี
เออแม่จริงๆแล้วนี่มาแล้ว
แต่ตอนถังตอนย้ายบอกหมายถึงว่า
อย่ารีบ เวลามันรู้สึกว่าตัวเองเดินแล้วเท่ก็จะเป็นครูชอบตองคือการแบบ come on แบบ คือผู้ชมของเรา
ยกพวกตี
เออแม่จริงๆแล้วนี่มาแล้ว
แต่ตอนถังตอนย้ายบอกหมายถึงว่า
อย่ารีบ
อ่ามันต้องระหว่างทาง
อย่างมีอย่างมีเขาเรียกอย่างมีลีลาแล้วบอกเมื่อกี้มันมีความรู้สึกกระชาก นั่นหมายความหยุดอยู่ต้องลองย้ายบล็อกหลายๆทีว่าเฮ้ย ไหลลื่นตอนนี้มันมีเฮ้ยสุขให้ไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะอีกเที่ยวหนึ่งเอาให้เอเอจะได้เห็นว่า
เมื่อกี้ timing วางขาไม่โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคไหม ถึงเวลาจะโอเคนะ
วางเองนะอันนี้ขอคิวเองเดี๋ยวบอสบอสไม่ต้องให้พี่พิเศษบ่อย เพราะเราจะ comfortable กับ
เราซ้อมของเรามากกว่า
อ่า เอานี่มาโค้ชได้เนี่ยไหม
ตอนแรกตอนแรกมันเดินนิ่ง
ดูมัน แต่เวลาแต่ระวังระวังเวลาเรา
แต่มีสักกี่คน รักเธอ เราทุกคนก็คงรู้วัน กัน แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องบนนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกบอกเธอให้รู้สักที เฮ้ย ยินดีให้เธอรักไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังจะทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันฉันนั้นมีใครรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
โอ้เย่ เย่เย่เย่
โอเคครับต้องแป๊บหนึ่ง
โอเค
คือกำลังคิดว่าทั้งคู่เลย ตอนที่สมมติฮุกอย่างเงี้ยมันเน้นต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้การ ใช้ stage ในช่วงนั้นก็ได้สมมุติแต่เราอาจจะต้องการภาพมากกว่าที่มันแบบบิวในท่อนนี้อะไรเงี้ยหรือว่าโยกหรือการอะไรที่มันไปกับเพลงอะไรเงี้ย
โอเค ตองรอบหนึ่งรอบรอบรอบสองกับรอบสามรอบไหนเดียวกัน รอบหนึ่งไปเลยเมื่อกี้เมื่อกี้คือรอบสามรอบสองกับรอบสามตองคิดว่ารอบไหนเดียวกัน
รอบสองคือเปลี่ยนขึ้นมารอบสองคือเปลี่ยนแบบนั้นขึ้นมา
จำไม่ได้ ฮะ
รอบไหนดีกว่ากัน
มันเริ่ม
รอบรอบไหนเดียวกัน
เริ่มมาดีขึ้น ผมว่ามันอารมณ์มันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันยังไม่หนูไม่ไม่รู้สึกชัดเจนใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็น case study ว่าสองกับสามเนี่ยไม่เหมือนกัน มันคือความยังไม่เสถียร
ครับ
ครูชอบรอบสองกว่า
อืม
รอบสามมันตั้งใจแล้วมันตั้งใจมันก็เลยลดความรู้สึกของตองไปรอบสองเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลย มันมากับความรู้สึกโอ้โหมันพุ่งมากรอบสามเริ่มคิดแล้วเอ๊ะ จะยังไงมันมันจะมีสายตาของความคิดหรือว่าอยู่ๆท่อนท้ายก็ทำหน้าควบคุมเสียงซะงั้นอ่ะเฮ้ยถูกป่าวะเสียง
อืม
มันจะมันจะจับได้อะค่ะในเชิงของของ ของคนที่ดู
แล้วเหมือนต้องการความ perfect
อ่ามันเหมือนก็เออมันเลยมันเหมือนต้องการความ
ก็เลย
perfect มันไปตั้งใจให้เห็น
โดนคอมเมนต์ว่าดีแล้วมันก็เลยแบบอยากจะ keep ไว้แต่จริงๆมันคือปล่อยจะดี
มันก็ มัน อ่า อ่า เออมันสู้รอบสองไม่ได้พี่ก็เลยจะบอกว่าเวลามันสดและรู้สึกจริงอ่ะดีที่สุดดีจริงๆแต่มันต้องทำซ้ำจนมันเกิดความเสถียร ใช่ไหมคะมันไม่เสถียรหนึ่งสามสองสามก็เลยยังไม่เหมือนกันแต่ถ้ามองข้ามกลับไปเนี่ยตัวถังเนี่ยเสถียรละ จะรู้เลยว่าพอดึงไมค์จะมีเออ และเออเนี่ยก็ไม่ดูเป็นเออที่แบบว่าเขาเรียกทำซ้ำแล้วแล้วดูแบบจืดอ่ะมันดูแบบยังได้อารมณ์อยู่ ถังยิ่งทำยิ่งดีเพราะอันแรกมันเหมือน มันกำลัง adjust แต่ว่าพอมันซ้อมเรื่อยๆ แล้วมันก็ซ้อมอ่าซ้อมอย่างเงี้ย
Warm up
ยังไม่ออกปะเชื่อเสร็จแล้วไปซ้อมจนมันเสถียรเพราะบางทีจะใช้สูตรแบบว่าเฮ้ยนั่นก็ feel อย่างเดียวจะไม่ต้องซ้อมได้เปล่า หาให้เจอว่าฝึกฝึกปลดปล่อยคืออะไรแล้วก็ซ้อมการปลดปล่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็จะกลายเป็นพลังที่ถาวร มันไม่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากแต่ละวันนึกออกปะหนูเข้าใจประเด็นนะ
เข้าใจครับ
เออ
เรื่องที่ครูพูดสำคัญมากนะหมายถึงว่าอยากฟังผ่านๆเพราะมันคือการแก้ปัญหาของตัวเองเลยนะ ในวีคต่อๆไปด้วย
อืม นี่คือตอง
จริงๆ
นี่คือตองเลย
อืม
เพราะการที่จะชักนำให้ตองกลับมาตรงนี้จุดนี้ได้เนี่ย ครูจะไม่ทำวันอังคารพุธเลยเพราะครูอยากให้ตองได้เรียนรู้ว่า มันคืออะไรโลกความจริงอะถ้าตองทำไม่ดีก็ต้องโดนด่า ใช่ปะถ้าตองไม่พร้อมตองก็ต้องไป และมันคือโอกาส และตองต้องรู้จักตัวเองขึ้นเรื่อยๆว่า เรามีดีตรงไหนวะนั่นคือจุดเด่นและเรามีไม่ดีตรงไหนและจุดด้อยจะพัฒนายังไง และเสน่ห์เราคืออะไร โจทย์แต่ละโจทย์ที่เปลี่ยนไปตัวเราไม่เปลี่ยนหรอก เรามีตัวตนแต่เราจะนำไป apply ยังไงถังยังมองพื้นอยู่ ยังมองพื้นอยู่บุคลิกภาพหนูเป็นคนมองพื้นอยู่อ่ะโอเค ไปซ้อม โน้ตไว้ด้วยว่าอะไร